คือว่าไม่ใช่แปดศอก ที่ได้สูงประมาณสามศอกสองคนเอาก็ไปหกศอก ยังไม่ได้แปดศอกต้องมาไอ้ค่อนคน ถึงจะได้แปดศอก เพราะนั้นว่าถ้าวัดนิ้วก็ต้องวัดสองนิ้วค่อน จึงจะได้หนึ่งนิ้วพระสุคตมีพระวินัยแล้วก็ว่ากันตรงๆแบบนี้ท่านบอกว่านิ้วของท่านท่านบอกไม่ได้บอกว่านิ้วเรา เนี่ยไม่หลีกไปเลี่ยงเราวัดเอาสองนิ้วค่อนเป็นหนึ่งนิ้ววัดให้แปดจุด ถ้าแปดจุดแล้วก็แม่แค่ต่างหากก็ไม่นับเอาขาเท่านั้นถ้าขามันยังสูงกว่านั้นแล้วก็ ตัดมันที่ให้พอดีพอดี นี่ท่านกลัวจะหล่นเตียงมาหัวแตกขาหักก็ไม่ใช่อะไรมันรุ่มร่ามเกินไป นี่ถ้าไม่ตัดก่อนปลงอาบัติไม่ตกถ้าฝ่าฝืนในข้อนี้เป็นอาบัติปาจิตตี นี่แต่รู้กันแล้วไม่ต้องอธิบายเรื่องโทษของอาบัติ นี่ต่อไปเป็นสิกขาบทที่หก ภิกษุทำเตียงและตั่งหุ้มด้วยนุ่นต้องเป็นอาบัติปาจิตตีต้องรื้อถอนเสียก่อนจะแสดงอาบัติตก ข้อนี้ท่านเกรงถึงว่าไอ้จิตเนี่ยมันเข้าไปยุ่งกับไอ้กามารมณ์ไอ้ความนุ่มนิ่มนี่ใจของเรามันเลวอยู่แล้ว พระนี่นึกว่าเนื้อผู้หญิงนุ่ม นุ่มนิ่ม นุ่มนิ่มแล้วมันทำเกิดราคะกิเลสถ้ามันนอนอยู่บนเตียงที่นุ่มนิ่มไอ้จิตใจประเภทเลวๆมันจะเข้ามาฝังใจ มันจะเข้ามากระตุ้นเตือนใจชวนศึก มันเป็นอย่างนั้นจิตมันจะเป็นกิเลสท่านจึงห้าม ถ้าฝ่าฝืนก็ต้องไปอาบัติปาจิตตีต้องรื้อถอนเสียก่อนจึงแสดงอาบัติตก แต่ว่าบังเอิญเขาไปนอนในบ้านนั่งในบ้านเขาฟูกกับหมอนอะไรก็มาให้ เอาที่นอนมาให้นุ่มนิ่มจะไปสั่งเขาเลยพระบางองค์เนี่ยเคร่งเกินไป บอกไม่ได้นั่งไม่ได้เป็นอาบัติ นั่งนั้นเรานั่งชั่วคราวนะนี่พระพุทธเจ้าท่านสอนแนะนำว่ามันทำไม่เป็นปกติ นั่นเรานั่งชั่วคราวอย่าไปยุ่งปล่อยไปเดี๋ยวเดียวอย่าเอาจิตเข้ามายุ่งกับมันก็แล้วกัน นั่งแล้วก็ถือว่านั่งกันเดี๋ยวหนึ่งจะไปนึกแล้วไอ้เนื้อคนมันนุ่มมันนิ่มไอ้ของนุ่มนิ่มมันจะเป็นของดี มันดีมันเลวที่ไหนมันสร้างแต่ความทุกข์นี่เราควรจะวางกันก็ได้แล้ว แล้วข้อต่อไปนี่มันไม่มีอะไรยาก ข้อที่เจ็ดภิกษุทำผ้าปูนั่งควรทำให้ได้ประมาณ ประมาณนั้นยาวสองคืบพระสุคต นี่ต้องสองคืบค่อนของเราเท่ากับหนึ่งคืบของท่าน ถ้าสองคืบพระสุคตนี่มันเท่าไหร่ ล่อเข้าไปห้าคืบกว่าเอาเอาเข้าไป ยาวประมาณห้าคืบเออสองคืบประสุคตประมาณห้าคืบของเรา กว้างคืบครึ่ง ชายอีกหนึ่งคืบที่ผ้าปูนั่งนะไม่ใช่พนุ ถ้าทำเกินกว่ากำหนดนี้ต้องอาบัติปาจิตตี เพราะอะไรเพราะเราทำเอง ต้องทำลายคือทำให้ได้ประมาณที่ก่อนที่แสดงอาบัติตก มีท่านกล่าวว่าเราทำเองถ้าเราทำเองมันไม่มีผ้าเนี่ยดีไม่ดีแล้วก็จะไปขอผ้าญาติผ้าปวารณาเขามันก็ยุ่งยาก ของมันลงทุนมากเขาจะรำคาญ ในเรื่องการขอขอนี่ต้องระวังกันให้ดีนะอย่ารุ่มร่ามเกินไปเคยได้ยินบ่อยๆมีขอไอ้นั่นขอไอ้นี่ขอไอ้โน่นชาวบ้านชาวเมืองเขานั่น เราเป็นพระต้องเป็นผู้มักน้อยมีเท่าไรใช้เท่านั้น อย่ารุ่มร่ามเกินไปทำเป็นคนโลภโมโทสันนี่มันลงนรก นี่สมมาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านเกรงว่าจะกวนใจชาวบ้านมากเกินไปจะทำศรัทธาให้เขาตกไป ต่อไปเขาเกลียดน้ำหน้าแต่แล้วข้าวมันก็จะไม่ได้กิน นี่ถ้าเราทำเองต้องทำขนาดนี้ถ้าชาวบ้านเขาซื้อถวายเท่าไรก็ได้ มันจะตอนช้างนอนได้ก็ช่างมันเถอะ ถ้าชาวบ้านเขาถวายถ้าเราไปแนะนำให้ชาวบ้านทำให้ก็โดนเหมือนกันก็เหมือนกับเราทำเองต้องระวังระวังหน่อย ทีนี้มาข้อที่แปดภิกษุทำผ้านุ่งปิดแผลผ้านุ่งแล้วก็ปิดแผลมันต้องยาวเป็นสมมติว่าเป็นแผลที่หน้าแข้ง และเป็นแผลที่ข้อเท้านี่มันพอจะนุ่งกันได้ แต่หากว่าดันเป็นแผลที่เท้าแล้วก็เสร็จแล้วนุ่งไม่ได้แล้ว ไม่รู้จะปิดได้ยังไงเลยถ้าเป็นแผลที่เท้าปิดยังไงเนี่ย ผ้ามันก็ลากดินนึงก็เสร็จกันเท่านั้นนะ คือทำผ้านุ่งปิดแผลเพิ่งทำให้ได้ประมาณประมาณนั้นคือยาวสี่คืบพระสุคตโอ้โหสบายเลยคุณนะ เครื่องราตรีที่เขาเต้นนำทิศช่างทิศชึ่งทิศชึ่งเนี่ยมันยาวรุ่มร่ามลากไปแล้วมันยังไม่พอ สี่คืบพระสุคตหนึ่งคืบพระสุคตเท่ากับสองคืบครึ่งของเรา สี่คืบพระสุคตสี่คูณสองเท่ากับแปด อีกครึ่งครึ่งหนึ่งเขาอีกสองปาไปก็โหบาน แปดคืบสิบสองคืบเจ็ด ลากดิน แล้วกว้างสองคืบพระสุคต ถ้าทำให้เกินกำหนดนี้ต้องอาบัติปาจิตตีต้องตัดให้ได้ประมาณที่ก่อนจะแสดงอาบัติตก สิกขาบทนี้ผมว่าไม่มีใครเป็นอาบัติหรอกว่าเวลานี้ถ้าเป็นแผลก็มีผ้าพันไปแล้ว เวลานั้นพระไม่มีผ้าก็ต้องเอาผ้าสบงนั้นเข้าไปปิดแผลกันแมลงหวี่แมลงวัน ข้อที่เก้าภิกษุทำผ้าอาบน้ำฝนต้องทำให้ได้ประมาณประมาณนั้นยาวหกคืบพระสุคตกว้างสองคืบ แล้วก็ถ้าทำให้เกินกำหนดนี้ต้องอาบัติปาจิตตีย์ ที่ข้อนี้ฟังให้ดีนะ ผมรู้สึกว่าบางวัดก็เคร่งเกินไป เกินพอดี ท่านบอกว่าภิกษุทำผ้าอาบน้ำฝน ท่านไม่บอกว่าชาวบ้านทำผ้าอาบน้ำฝน นี่เราก็ปฏิบัติให้มันตรงแบบเถงตรง ภิกษุทำผ้าอาบน้ำฝนเอง ถ้าไม่ได้บอกว่าชาวบ้านทำผ้าอาบน้ำฝนมาถวาย ต้องตีความหมายให้ดี เราทำเองอย่าทำให้มันโตเกินไปเอายาวหกคืบเป็นโคตรกว้างสองคืบเพราะว่ามันเหลือแหล่สมัยนี้ หกสองหกสิบสองคืบแม่ แล้วพวกมีเท่าไรล่ะ อีกหกครึ่งนี่มันก็ลอกเข้าไปสามมันก็ อีกครึ่งอีกสามก็อีกหกโอ้โหเป็นสิบแปดคืบกว่า ยาวเหยิน เหลือแหละถ้าเรามาไว้คืบเรานี่ไม่ตรง นี่ถ้าจะเคร่งก็เคร่งให้มันจริงแต่เวลานี้ไม่มีใครเป็นอาบัติ เพราะอะไร เพราะชาวบ้านเขาหามาถวาย ชาวบ้านเขาหามาถวายท่านบอกว่าตรงไหนล่ะ ว่าชาวบ้านเขาต้องทำแค่ไหน เขามีศรัทธาใหญ่เล็กเท่าไรก็ช่างของมัน ไม่เกี่ยวกับสิกขาบทนี้มีเวลานี้เห็นเคร่งกันนะอีตรงนี้ เคร่งกันตรงเดียวไอ้ที่ควรจะเคร่งนะไม่เคร่งนะดันไปเคร่งไอ้ของที่มันไม่หนัก อันนี้ผมอธิบายอะไรไม่เห็นมีอะไรเวลานี้ไม่มีใครเป็นอาบัติแล้วผมก็เลิกสุด เดี๋ยวพูดไปทำไม ทีนี้มาข้อที่สิบภิกษุทำจีวรให้เท่ากับจีวรพระสุคตเกินกว่านั้นก็ดี อย่าต้องไปอาบัติปาจิตตีโอ้โห ไปทำเท่ากันยังไงแล้วพอตอบเทวดาเอ้ยไม่มีแล้ว ที่ว่าทำเท่าพระพุทธเจ้าก็เป็นการเปรียบตัวเท่ากับพระพุทธเจ้าอย่างกับคนชาวบ้านเราเห็นพระเจ้าแผ่นดินแต่งแบบไหนพระราชินีแต่งแบบไหน ทำเรียนแบบทุกอย่างว่าฉันก็คนเหมือนกันพระเจ้าแผ่นดินก็คนเหมือนกัน ถ้าทำแบบนั้นนะมันซวยทุกราย นี่เราไปทำเท่าพระพุทธเจ้าเราจะห่มได้ยังไงสมัยนั้นพระพุทธเจ้าท่านสูงแปดศอกแต่ท่านนี่สูงไล่เรียงกันก็มีพระพระพระมหากัสสป